ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมคุยกับท่านเรื่องกล้วยไม้ โรงเรือนพรางแสงอย่างไงทำโต๊ะยังไง คราวนี้ กระถางกล้วยไม้ กระถางกล้วยไม้ในปัจจุบันนี้ก็ มีหลากหลายรูปแบบแต่ถ้าเป็นอดีตนะ อดีตนั้น เราจะใช้กระถางดินเผา ก็มีขนาดเท่ากับกระถางพลาสติกปัจจุบันหรือจะเป็นกระถางใหญ่ก็สุดแท้แต่ นะครับ ไอ้กระถางนั้นน่ะ ถ้าเราปลูกกล้วยไม้ประเภทที่มีการแตกหน่อแตกมีลำลูกกล้วยใหม่เนี่ยอย่างนั้นเราก็ มักจะต้องมี กาบมะพร้าว นะมาเป็นวัสดุปลูกห่อหุ้ม นะแล้วก็กะว่ายัดลงไป ครึ่งกระถาง ในยุคปัจจุบันเราจะนิยมอย่างนั้นเพราะมันผุแล้วมันจะได้ ลงไปเต็มกระถางพอดีนะฮะ แต่ว่า นอกจากกระถางอย่างที่ว่า เดิมเป็นกระถางดินเผาเดี๋ยวนี้มันหา ที่จะเผากระถางยาก เราก็มีเทคโนโลยีคือกระถางพลาสติก นะครับหรือแม้แต่เศษไม้ ที่นำมาตอกสลับไขว้กันไปไขว้กันมาเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม แล้วก็สี่มุมก็มีห่วงสำหรับที่จะให้เอาลวดมาเป็นหูหิ้ว นะฮะหูหิ้วที่จะเอาไป แขวนไว้ตรงไหนก็ได้ นะ จริงๆกระถางนี่ก็คือเพื่อให้รากเนี่ยเขามีตำแหน่งในการเกาะ นะครับแล้วก็กล้วยไม้ท่านก็ไม่ต้องไปกังวลเพราะมันเป็น รากอากาศอยู่แล้ว บางชนิดไม่ต้องใช้กระถางเลยอย่างที่ผมบอก เอาลวด มาเกาะกับลำต้นของกล้วยไม้แล้วก็แขวนเลยก็มีอย่างพวกแวนด้า ที่ใบแยกออกเป็นสองทาง เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นลักษณะของภาชนะแล้วก็การที่จะอยู่ทีนี้มันสำคัญว่า หลายคนเนี่ยบ่นกับผมบอกว่า ซื้อกล้วยไม้มาปลูก แล้วก็ มันก็ไม่โต นะมันไม่โตเลยแล้วก็ บอกว่าไม่เหมือนอยู่ที่ร้าน อันนี้ก็เพราะว่า เวลาท่าน ซื้อไปแล้ว ท่านไม่ได้บำรุงรักษาหรือบางครั้งท่านไปซื้อกล้วยไม้ที่เขากะว่าให้ท่านเอาไปเปิดดอก พอดอกร่วงดอกโรยเรียบร้อยแล้วก็ให้ทิ้งไปเลยทั้งต้น เราจะเห็นว่ากล้วยไม้ ที่เอามาเปิดเอามาแขวนดูดอกเนี่ย บางครั้งก็จะมีโรค โดยเฉพาะโรคไวรัส ติดไปกับต้นเนี่ย เยอะแยะ มากมาย นะฮะ อันนี้ก็ แต่ว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงเพราะไม่ต้องการเอาไปขยายพันธุ์แต่บางคนไปซื้อกล้วยไม้ที่ต้องการออกดอกแล้วทิ้งเลย จะเอาไปขยายพันธุ์อย่างนั้นไม่ได้ นะครับซึ่งผมจะได้คุยให้ท่านได้ฟังกันต่อไปนะฮะ ทีนี้ เวลาที่เราจะดูแลรักษากล้วยไม้ให้ดี มันก็ต้องมีองค์ประกอบอะไรครับ เราสร้างโรงเรือน อันนั้นก็คือสภาพแวดล้อมแสงที่พอเหมาะพอดี ความสำคัญต่อมาคือน้ำ กับปุ๋ยครับ น้ำกับปุ๋ย การให้น้ำ น้ำที่ใช้รดกล้วยไม้เนี่ย อาจจะไม่เหมือนกับพืชอื่นนะ พืชอื่นเราไม่คำนึงถึงมากนักแต่กล้วยไม้ต้องเป็นน้ำที่มีคุณภาพดี มีปริมาณเกลือแร่ไม่สูงเกินไป เพราะ มันอาจจะไปเป็นพิษ ต่อระบบราก แล้วก็ทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโต นะครับ อย่างกรณีของคนเมือง ที่ใช้น้ำแล้วก็มีคลอรีนผสมอยู่ อย่างนี้ก็ควรจะเอาน้ำ มาใส่ภาชนะใหญ่ๆไว้ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ ให้คลอรีนระเหยไป เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นถ้าเอามาใช้เลย บางครั้งกล้วยไม้ของเราก็จะไม่ออกดอก นะครับแล้วเวลาลดน้ำ บางคนบอกว่าลดเวลาไหน ผมบอกว่าถ้าเป็นนักเกษตรเราจะไม่ถามอย่างนี้เราจะไม่พูดอย่างนี้ การรดน้ำเราก็จะต้องดูสภาพแวดล้อม นะ อากาศ ฟ้าใส แดดเปรี้ยง เราก็อาจจะต้องรดน้ำ เช้า หรือว่าบ่ายคำว่าบ่ายหมายถึงบ่ายแก่ๆใกล้จะค่ำแต่ว่าเราต้องกะว่าให้มันใบมันแห้งก่อนค่ำ นะครับ อ่าบ่ายแก่ๆนะครับ และ <coughs> น้ำนั้น ต้องเย็นนะครับ บางครั้งรดน้ำตอนบ่ายถ้ามันผ่านท่อมาแล้วน้ำมันร้อนจี๋อย่างนั้นก็ไม่ได้ <coughs> นะฮะ แต่ถ้าฟ้าฝนมันตกมันมีความชุ่มชื้นดูวัสดุปลูกมันก็ชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว อย่างนี้ มันก็ ไม่ต้องรดน้ำ นะเพราะฉะนั้นต้องดูตามสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปนะครับถ้าสมมติเรามีสายยาง เราก็ควรจะต่อที่หัวสายยางด้วยหัวฉีดแบบฝอยละเอียด ทำไม มันลดแรงกระแทก นะโดนดอกดอกไม่ช้ำโดนใบใบไม่ช้ำ นะครับแต่ถ้ามีฟ้าฝนตกหนักก็อย่างที่ผมว่า นะครับเราก็อาจจะไม่ต้องรดดูจากวัสดุปลูกหรือดูจากต้นไม้เนี่ยรู้ครับ คือถ้าน้ำมันถึงเนี่ยใบมันจะแผ่ มันจะดูสดชื่น คราวนี้ปุ๋ย กล้วยไม้ ถ้าเป็นกล้วยไม้ในกลุ่ม ที่แตกหน่อ พวกหวายพวกแคทริยา เราอาจจะใช้ปุ๋ยเม็ดได้ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดที่ละลายออกมาเลยนั่นน่ะอันนั้นก็จะอาจจะบางครั้งใส่เยอะก็อาจจะเป็นปัญหาได้ เราก็มักจะใช้ปุ๋ยเม็ด ในลักษณะที่เป็นปุ๋ยปลดปล่อยช้า ปลดปล่อยช้านี่มันไม่ใช่ยืดยาดอืดอาดอะไรนะหมายความว่ามันจะ ค่อยๆปล่อยปุ๋ยออกมาให้ใช้ ทุกครั้งที่เจอความชื้น เมล็ดก็จะพองแล้วก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา แต่โดยทั่วไป ในวงการกล้วยไม้นั้น เรามักจะให้ปุ๋ยทางใบครับ ให้ปุ๋ยทางใบ นะ ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำ หรือจะเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ได้ นะแล้วก็ พูดแล้วไม่น่าเชื่อนะปลูกกล้วยไม้ต้องใส่ปุ๋ย ประมาณเจ็ดวันครั้ง นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าปลูกกล้วยไม้ก็เปลืองปุ๋ยหน่อย นะสูตรที่ใช้ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด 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 นะ หรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ สูตร สิบห้า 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 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะเร่งดอก นะครับเราก็จะปรับไปใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า นะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็เร่งดอก คราวนี้ไอการจะใส่ปุ๋ยมากปุ๋ยน้อย หรือว่าใส่ทีใส่ห่างก็ต้องดูตามสภาพ การเจริญเติบโต ถ้าเผื่อว่ากล้วยไม้ยังเจริญเติบโตดีอยู่นะฮะ ก็อาจจะ เว้นระยะห่างสักหน่อยก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะแล้วเวลาฉีดพ่นปุ๋ยเนี่ย ก็ ไม่ควรจะทำฉีดพ่นปุ๋ยในสภาพที่แดดจัดเกินไป เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า เราให้ปุ๋ยทางใบ นะเป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำ คือเมื่อไหร่ที่มันมีการระเหยน้ำ ไปเร็ว ต้นไม้มันจะไม่ได้รับปุ๋ย เพราะฉะนั้นส่วนมากเราก็จะให้ตอนเช้าตรู่หรือสายๆแดดอ่อนๆนี่แหละครับจังหวะนี้ก็จะให้ปุ๋ยได้ดีเพราะว่าถ้าน้ำมันแห้งคาใบซะก่อนต้นไม้มันก็จะ ไม่ได้ปุ๋ย นะบางครั้ง การดูแลนั้นพอเขาให้ปุ๋ยแล้วเขาก็มักจะให้หยูกยา นะสารป้องกันกำจัดโรคแมลงไปพร้อมๆกันเพราะว่าเวลาเขาปลูกทิ้งมันเยอะ นะเขาก็ต้องทำไปพร้อมกันเพื่อที่จะประหยัด คราวนี้ ถ้าเราปลูกสำเร็จ ทุกอย่างดีมันก็จะออกดอกมาให้เราชื่นชม การเก็บเกี่ยวดอกนั้นนะฮะ เราจะต้องกำหนดวันตัดดอกให้แน่นอน นะครับเพื่อมีการ ใช้ปุ๋ยยาอย่างเหมาะสม ถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจ เราไปให้ปุ๋ย ก่อนตัดดอก หนึ่งถึงสอง วัน อันเนี้ยจะทำให้คุณภาพดอกแล้วก็อายุการปักแจกันลดลง นะฮะแล้วจังหวะเวลาที่เราจะตัดดอกนั้น ก็ควรจะตัดในช่วงเช้ามืด โดยใช้มือเนี่ยหัก กดลงที่โคนก้านช่อ หรือจะตัดด้วยกรรไกรก็ได้แต่ว่าต้องทำความสะอาดกรรไกรเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโดยเฉพาะโรคไวรัสนะครับแล้วลักษณะดอกที่เราจะตัด ถ้าอย่างเป็นกล้วยไม้สกุลหวาย นะ ดอกจะบานประมาณสาม เศษสามในสี่ของช่อดอกนี่ตัดช่วงนี้นะฮะ ส่วนออนซิเดียมเราจะตัดในระยะ เหลือดอกตูมที่ปลายช่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ดอก นะครับแต่ถ้าเป็นแวนด้าแอสโคเซนด้า เราจะตัดดอกเมื่อดอกบานหมดช่อ นะครับส่วนพวกอารันดามอคคาร่า เราจะตัดดอกเมื่อดอกบานเกือบหมดช่อ นะเกือบหมดช่อหรือหมดช่อนี่ก็ต้องดูว่าท่านปลูกกล้วยไม้ในสกุลอะไรไว้นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร